กราบสวัสดีครับเข้าสู่ SZ Midnight Channel เหมือนเดิมครับ ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนก็มาเล่นเกมเก่า วันวานที่คิดถึงเหมือนเดิม
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กด Subscribe ด้วย พูดก่อนไง คนจะได้ติดตาม ใครชอบเกมเก่าก็มาติดตามได้ Battle City
เราจะท
ถูกเลย
ผมก็สีเหลืองนะ กีฬาสีเขียว เฮ้ยอย่ายิงกันเองนะ ตายนะเว้ย
มันสต็อปยิงกันเองอ่ะ
ตาย ยิงกันเองอ่ะ จับอ่ะ
หยุด
ไม่ยุด ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ย อย่าเสี่ยงดิ
ทำไมทำไม
ลองดูดิลองดู
ทำไมทำไม
เฮ้ย โอ้โห เป็นไง หลบแบบดิจิตอล
<laughs>
เอ้ย หยุดกัน หลบแบบดิจิตอลเว้ย
จอยแม่งหลอนนะ อู้
เฮ้ย
จอยไม่เป็นนี้เลย
จบ หลบแบบดิจิตอลไง ช่วยยิงมันเดียว
ทำไมทำไม
เฮียโดนเลยสัส
โอ้โห เห็นนะ เฮ้ย หลบแบบดิจิตอลเว้ย
เก็บมาเก็บมา
เฮ้ย เออว่ะ หยุดว่ะ หยุดนานด้วยนะ โอ้โห เอาเก็บดิรถถังอ่ะ
ชีวิตนี่ว่ะ
อัพ อัพ อัพ
จอยไม่ดีเนี่ยโอ้ ไม่ไปซื้อจอยละ100มาเล่นดีกว่า
เกมนี้ต้องยุค 90 น่ะ ยุคผมนี่ 90 นี่ก็ไปปลายแฟมิคอมมานะ ทันปะทันปะไม่ทันดิ
ผมยุค2005
ไม่ทันสิ
ผมเกิด2005ไม่ทันหรอก
ยุคพี่ก็ เข้าปลายแฟมิคอมแล้ว แทบไม่ได้จับแล้วอะแพงด้วยยุคนั้นอะ
ไปไหนกันหมดวะ มีเวลา
เก็บดิหยุดหยุดหยุดเวลา ยิงดิ เอายิงมันนะ
รอไง
อ๋อ
มีสังหาร
ป้อมหิน ป้อมเหล็ก ป้อมเหล็ก
เอ้แต่เกมนี้มันสร้าง ด่านเองก็ได้นี่หว่า
ได้ สร้างด่านเอง เล่นเอง มันได้อะ สร้างฐาน ก็คือสร้างฐานแบบโกงได้อะ
มีกี่ด่านเนี่ย
ก็น่าจะเล่นไปเรื่อยนะ อยู่ที่ว่าตัวเราไม่หมดนะ
ร้อยมั้ง
เฮ้ย
มองเป็นสีเหลืองเลย
โหจะตัวโอเวอร์แล้วว่ะ
ชินนะชินนึกว่าสีเหลือง <laughs> ก็ขึ้นโผล่มาจากป่าทำไมแล้ว
สีโอ้โหดีมัน stop อยู่ ดิจิตอลปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้โหนี่ยังไม่โดนนี่หรอ
แอบก่อน
เสีย6ตัวเอง ยิงช้าเหลือเกิน เอ้ย แล้วยิงผมทำไมเนี่ย
เฮ้ยอ๋อมัน stop แต่มันยังยิงได้ เกมนี้มัน over เราเลือก stage ได้ไง ว่าจะเริ่มเล่นตรงไหนได้ก็เล่นไปเรื่อยเกมไม่ค่อยมีอะไร แต่มันได้แบบเล่นกับเพื่อนไงเล่นกับเพื่อนแล้วมันมันไง
เอ้า
เนี่ย over ไปแล้วเห็นปะ
ว้ายโอ้โหโคตรอ่อนเลยว่ะ
<laughs> เดี๋ยวก็ over ตามมึงดูดิกระสุนแม่งยิงอย่างไวอ่ะ
เสียง
อย่างเทพอ่ะ เฮ้ยเก็บดาวเก็บดาวอัปเกรดตัวเองได้ไหม
ไอ้สัตว์
ท่านเก็บเลย
ทีเนี้ยตายละ
เอาไหมเอาไหมอีกเกมอีกเกม
ตอนนี้ไงไป5เลยไอ้4ยังตายไป5ได้ไง
ทำไมทำไม
เริ่มสี่ใหม่แก้มือแก้มือ
เล่นหน่วยจะเบื่อ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เก็บดาวเก็บดาว นี่ปืนเร็วขึ้น
ยิงเร็วขึ้นนะ เฮ้ย กูมันโดนยิงง่ายอย่างวะ แบบในหินกัน
เฮ้ย อุ๊ย
เชี่ยมันไหวเว้ยเฮ้ย โอ้โหตามไม่ทันเลยวะ
ต่อยังไม่ดีเลยว่ะ
เฮ้ยเอาระเบิด
เรียบร้อย
จบ
แม่งมีเป็นร้อยด่านเลยมั้ง
ถ้าเพื่อนๆอยากให้เล่นเกมไหนก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลย จะหามาเล่น
อุ้ย
เกมเก่าๆ
ตาย เก็บเองเอา ให้เก็บ
อุ้ย โอเวอร์อีกแล้ว
อะไรวะเว้ย ตอนนี้ดี จอยดีชนะไปแล้ว มาดิครับ ดูดิ
อุ้ย
ไม่ทันกดไม่ทัน
โอ้โห ไว้ใจอะไรไม่ได้เลย
เฮ้ย
เฮ้ย แต่มันเหมือนก็สร้างก็ใช้ได้แค่ด่านแรกด่านเดียวมั้ง
กลัวดิ พวกกระจอกสร้างมาเพื่อด่านแรง
อ่ะใส่หมวกก่อนนะ ไอ้ฮีโดนไม่เป็นไร แข็งอะใส่หมวกใส่แข็ง
มันต้องสร้างมันไปเล่นด่านสุดท้ายมันถึงจะมัน
ใช่เหรอ เลือกได้เดี๋ยว
เฮ้ยดาว เก็บดาวเก็บดาว ลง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  ปืนยาวเลย
<laughs> กลับมาเหมือนเดิม
รอตรงนี้แหละ ว่า
มาดิมาดิ เฮ้ย
ระเบิดระเบิด
รอก่อนเลย รอมันโผล่มาเยอะๆก่อน
เดี๋ยวมันกระพริบแล้วนะ
อะไรโผล่มาแค่เนี้ย
เล่นแบบ safe ดีกว่า ร้อย
เกมนี้ต้องสร้างทีมเวิร์กนะ
คนไม่ต้อง work ก็เล่นได้เนี่ย
ฝึกทีมเวิร์กเลยนะเกมเนี้ย
ตรงหญ้า ถางหญ้าอุ๊ย โอ้ยจะคืนมาไม่ดู
เอ้ยเอาดิเออโอ้โหกระสุนแม่งไม่หายไปด้วยว่ะ
เออ อย่าไปรีบดิเล่นอ่ะ
โหลดแบบดิจิตอลไอ้
เฮ้ย เอาให้พี่เก็บไว้แล้ว ได้แบบเท่าๆกันนะ
เฮ้ยที่นี้มึงเร็วโอ้เกือบแล้ว เออทีมเวิร์กทีมเวิร์ก
เฮ้ย
อุ้ยอ้าว ยึกยักไอ้สัตว์ เฮ้ยกระสุนโคตรไวอ่ะ
ยิงนี้ได้ไหมเนี่ยเอาไม่ได้
มันต้องเก็บอีกดาวหนึ่งมั้งเก็บอีกดาวสองดาวนะถึงจะยิงหินยิงเหล็กได้
นี่นะ โอ้ยเล่นคนเดียวเลยดิ
อ้าวเออว่ะโอ้โหโอเวอร์นี่ว่ะ
เป็นไงเรา ผ่านมายิงหมดละ ผ่านมาทางนี้ผ่านมาดิ ผ่านมาดิ เป็นแบบ safe
เฮ้ยมันน่าจะยืมตัวเพื่อนได้นะ
จริงยืมได้ไหม
มันแล้วแต่เกมปะวะ
ยืมได้มั้งลองกดไอ้ อย่าง
<laughs> ไม่มี เฮ้ยเฮ้ย
เล่นได้ด้วยเหรอ
<laughs> ไม่มีกด speed ด้วยเหรอ
เนี่ย
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย สัตว์
<laughs>
ลืมดูแม่งเลย
ครับถ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไปละเล่นเกมต่อ เจอกันคลิปหน้า
ครับ
สวัสดีครับ